ละลายในใจช้าๆไม่ต้องรีบเลยนะเธอ กลิ่นวานิลาลอยมาพร้อมกับลมแผ่วเบาๆรู้ไหมว่าใจฉันละลายไปหมดแล้ว
มากับคุกกี้ชิ้นโปรดที่ฉันต้องมี ถ้าไม่มีเธอคนดีก็คงไม่ไหว เธอคือกาแฟยามเช้าที่ฉันต้องกินทุกที อยากให้เราได้อยู่ด้วยกันตลอดไป
Baby เธอคือมาการองหลากสีสัน Baby เธอคือเค้กในวันเกิดของฉัน อยากชิมเธอทุกทุกส่วนเลยทั้งในฝันและในความเป็นจริง อยากจะอยู่กับเธอไปจนกว่าจะสิ้นแสงดาว เธอคือของหวานที่ฉันอยากจะกินทุกวัน เธอคือของหวานที่ฉันขาดไม่ได้เลย
ลิ้นจี่ที่หวานฉ่ำเธอดูเหมือนกับพุดดิ้งที่ทำให้ฉันอยากเข้าไปใกล้ ไอศกรีมที่เย็นฉ่ำในวันที่อากาศร้อน อยากกินเธอไปจนวันสุดท้ายเป็นเหมือนกับคุกกี้ชิ้นโปรดที่ฉันต้องมี ถ้าไม่มีเธอคนดีก็คงไม่ไหว เธอคือกาแฟยามเช้าที่ฉันต้องกินทุกที อยากให้เราได้อยู่ด้วยกันตลอดไป
Baby เธอคือมาการองหลากสีสัน Baby เธอคือเค้กในวันเกิดของฉัน อยากชิมเธอทุกทุกส่วนเลยทั้งในฝันและในความเป็นจริง อยากจะอยู่กับเธอไปจนกว่าจะสิ้นแสงดาว เธอคือของหวานที่ฉันอยากจะกินทุกวัน เธอคือของหวานที่ฉันขาดไม่ได้เลย ลิ้นจี่ที่หวานฉ่ำเธอดูเหมือนกับพุดดิ้งที่ทำให้ฉันอยากเข้าไปใกล้ๆไอศกรีมที่เย็นฉ่ำในวันที่อากาศร้อน
อยากกินเธอไปจนวันสุดท้าย
Yeah เธอคือของหวานที่ฉันอยากจะกินทุกวัน เธอคือของหวานที่ฉันขาดไม่ได้เลย
เธอทำให้ฉันยิ้มได้เสมอ เธอทำให้ฉันมีความสุขกว่าที่เคยเป็น เธอคือความฝันของฉันมานานๆและตอนนี้เธอก็กลายมาเป็นความจริงแล้วแล้วเธอคือของหวานที่ฉันขาดไม่ได้เลย
Baby เธอคือมาการองหลากสีสัน Baby เธอคือเค้กในวันเกิดของฉัน อยากชิมเธอทุกทุกส่วนเลยทั้งในฝันและในความเป็นจริง อยากจะอยู่กับเธอไปจนกว่าจะสิ้นแสงดาว เธอคือของหวานที่ฉันอยากจะกินทุกวัน เธอคือของหวานที่ฉันขาดไม่ได้เลย
เธอทำให้ฉันยิ้มได้เสมอ เธอทำให้ฉันมีความสุขกว่าที่เคยเป็นเธอคือความฝันของฉันมานานๆนะและตอนนี้เธอก็กลายมาเป็นความจริงแล้ว
เธอคือของหวานที่ฉันขาดไม่ได้เลย
เธอคือของหวานที่ฉันขาดไม่ได้เลย เธอคือของหวานที่ฉันขาดไม่ได้เลย อยาก